คุณผู้ชมคะในช่วงสรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งประเพณีสำคัญในช่วงออกพรรษา กับการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะวิถีไทยวิถีพุทธที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในปีนี้เองนะคะจะมีการจัดงานยิ่งใหญ่มากแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับทางด้านของคุณปรีชญาพรหมชู ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์วันนี้อยู่ในรายการกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้ส่งตรงมาจากจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะสวัสดีค่ะ
นครสวรรค์เลย
เลยบ้านเราสองคนด้วยนะฮะจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยไม่ได้มีแค่ในเรื่องของตรุษจีนเท่านั้น
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ตักบาตรเทโวครั้งนี้ก็มีความสำคัญและก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับก่อนอื่นสอบถามในเรื่องของความสำคัญก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ของประเพณีวันเทโวโรหณะต่อพุทธศาสนิกชนนะครับเป็นยังไงบ้างครับความสำคัญ
ค่ะ จริงๆเราต้องเล่าถึงความเชื่อทางด้านพุทธศาสนาก่อนนะคะเชื่อกันว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าค่ะขึ้นไปจำพรรษาอยู่
ครับ อืม
บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อโปรด พุทธมารดานะคะแล้วเมื่อ แรม15ค่ำนะคะขึ้น15ค่ำ
ค่ะ
ท่านก็จะเสด็จลงมาที่โลกมนุษย์เพื่อออกพรรษา
อืม
อืม
มานะคะ ตอนนั้น ท่านพระอินทร์นะคะ
ค่ะ
ทรงเนรมิตนะคะบันไดมา3บันไดค่ะก็จะมีบันไดแก้วมณีบันไดเงินบันไดทอง
ครับ
นะคะบันไดแก้วมณีที่อยู่ตรงกลางอะค่ะพระพุทธเจ้าเสด็จ
อืมอืม
อ
ลง
ครับผม
าค่ะ
บันไดเงินเนี่ยค่ะเป็นเทวดาเสด็จลงมา
ครับ
บันไดทองก็จะเป็นมหาพราหมณ์
อืม
พราหมณ์ทั้งหลายเสด็จลงมาแล้วก็ลงมาโปรดนะคะ
อืม อ๋อครับผม
วันนี้นะเนื่องจากมี 2-3 เรื่องรวมกันก็เลย
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเทโวโรหณะ
อ
ครับ
เป็นความเชื่อว่าเราจบแล้วนะในเรื่องของการอยู่ในพรรษาทั้ง
า
ครับ
3 เดือนค่ะ
3 เดือนค่ะ
อ๋อจาก
ก็จะลงมาจ้าค่ะ
ครับผมจากพุทธประวัติแบบนี้ที่บอกว่ามีบันไดต่างๆลงมาเราเลยเห็นการจัดงานเนี่ยก็เลยเป็นพระสงฆ์ก็จะลงมาจาก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะ
บันไดสูงๆ
ใช่ค่ะ
ลงจากเขาหรือที่สูง
อา
ใช่
ลงมาแบบ
อืม
ค่ะใช่ค่ะก็จะจำลองค่ะ
นี้ ค่ะ
จำลองบันไดจากในตำนานหรือเรื่อง
อืม
ครับ
เล่าความเชื่อค่ะ
ค่ะ
อืม
ลงมา นครสวรรค์เนี่ยจัดงานครั้งแรกเลยเมื่อปี 2495
โอ้
โอ้โฮ
ค่ะ
นานนะครับ
2495
ค่ะแล้วก็พอมาถึง 2507 เนี่ยก็ได้เลิกไปเนื่องจากว่าท่านเจ้าอาวาสตอนนั้นชราภาพ
อืม
ค่ะ
รูปที่2ของ เจ้าอาวาสวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงอะค่ะต่อมาเมื่อปี
ครับ
2555 ท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะคะพระราชรัตนเวทีเนี่ย ท่านกลับมารื้อฟื้นใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มจากเล็กๆแล้วก็ตอนนี้ก็มา จัดเต็มรูปแบบค่ะ
อ
ครับผม
จัดเต็มรูปแบบเรา
า กลับมา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาความเชื่อตัวนี้มานะคะเพราะว่าการออกพรรษาเทโวเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธา
อืม
อืม
และเป็นเรื่องงานบุญใหญ่
ค่ะ ใช
ครับผม่
ค่ะ
คือภาพที่เราเห็นของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็คือจะเป็นพระที่ลงมาจากเขาเป็นเขากบใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
วัดวรบรรพตลงมาจากตรงนั้นเลยสวยงามมาก
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของเขากบเนี่ยบันไดทั้งหมดจะมี437 ขั้น
ๆอืม
ค่ะเป็นบันไดนาคค่ะ
437 ขั้น
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็จะยิงตรงๆขึ้นไปแล้วก็ดูสวยงามนะคะ
อืม
ครับ
เพราะว่าความเชื่อตัวนี้ก็คือจะเป็นบันไดของ วัดสังกัดนครสังกัสสะนครใน
ค่ะ
ครับ
ประเทศอินเดียตอนที่จำลองมานะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
บันไดตัวนี้จะมีบันไดที่มีความยาว
อ
นี่นะฮะ
มีความ
อย่างที่
า
กว้างนะคะ
ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในภาพ
ค่ะ
ค่ะ
ณขณะนี้เลยนะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะยิงตรงๆลงมาจากเขาเลยค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วกิจกรรมวันตักบาตรเทโวโรหณะในปีนี้ของจังหวัดนครสวรรค์จะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
อันแรกเลยเนี่ยทำบุญแน่นอนถูก
ค่ะ
ครับ
ไหมคะทำบุญของเราเนี่ยทำบุญโดยพหุสังคม นครสวรรค์ไม่ใช่มีแต่คนจีน
อ
อืม
นครสวรรค์มีคนไทยคน
า ค่ะ
ครับ
ไทยพื้นถิ่นคนไทยเชื้อสายจีนมีคนมอญ
อา
มีลาวข้าง
ครับผม
ค่ะ
มีไทยทรงดำเพราะฉะนั้นการทำบุญของเราเนี่ยทำบุญด้วยพหุสังคม
อา
นี่คุณพูดถึงในเรื่องของการทำบุญที่การพหุสังคมแบบนี้
ทำบุญความเชื่อ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า วันนี้เขามีเกี่ยวกับของที่เอาไว้ใช้ตักบาตรทำบุญต่างๆมาด้วยนะผู้ชมวันนี้จัดเต็มกันเลยฮะจากทางด้านของ
อา ค่ะ เดี๋ยวเชิญค่ะเชิญท่านวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ
สำนักงาน
แนะนำได้เลย
วัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ครับ
ของเรานะคะอันนี้เป็นข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
นี่
ครับ
ค่ะ
ที่นำมาทำบุญนะคะทุกคนก็จะเตรียมเป็นชุดมาแบบนี้ตามความเชื่อเนี่ย เนื่องจากว่าการทำบุญในเชิงบันไดมันค่อนข้างไกล
ค่ะ
ค่ะเราก็จะใช้ข้าวต้มลูกโยนนะคะ
นี่มีการมัดติดกัน
นี่ค่ะ
นี่
ค่
มาแบบนี
นะฮะ
ะโยน้ใส่บาตรพระค่ะและอันไหนใกล้หน่อยนะคะ
ค่ะ เราก็สามารถที่จะใส่ได้เลย
จะเป็นข้าวต้มมัด
ครับผม
ค่ะแล้วก็เป็นชุดทำบุญนะคะอันนี้ก็จะบอกว่าเรารณรงค์เรื่องลดโลกร้อน
นี่เนี่ย
ใช้
เนี่ย
ลักษณะ
วัสดุ
ค่ะ
ของภาชนะที่ส
ธรรมชาติ
ค่ะ
วมใส่เนี่ยนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ครับ ใช้แบบนี้เลยไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะ เ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ป็นการรณรงค์ลดโลกร้อนด้วย
แล้วสวยมากนะ
ใช่ค่ะ
สวย
สวยกว่าถุงพลาสติกเยอะเลย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนส่วนของการทำบุญของใช้ก็จะเป็นข้าวสารมีน้ำมีนมนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็จะจัดเป็นชุดแบบนี้ใส่เลย
นี่เดี๋ยวผมชอบนี่อันนี้อย่างหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
เข้ากับธีมปีนี้ อะไรคุณปีนี้การประชุมเอเปก
<chuckles> เอเปกใช่แล้วเป็น
ค่ะนี่แหละค่ะ
แล้วก็
สัญลักษณ์นะคะ
ทำเป็นสัญลักษณ์เอเปกเป็นฉลอมแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ไทยเราเป็นเจ้าภาพในปีนี้ แพ็คแบบนี้ไปเนี่ย โอ้โห โดดเด่นเอกลักษณ์
แล้วก็เป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะ เป็นพลังที่แบบว่าทำให้คนเห็นภาพออกไป
ถูกต้อง
ค่ะ
ว่าแบบว่าเราสามารถที่จะมีการใช้แบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเอเปกด้วยโดยปกติแล้วอะค่ะ การตักบาตรเทโวโรหณะส่วนใหญ่ของที่เขามักจะนิยมนำไปใส่บาตรในอย่างในฉลอมอันนี้เองมักจะมีอะไรบ้างคะ
ในฉลอมเราจะมีข้าวสาร
ข้าวสารอ่ะหนึ่งแล้ว
จ้ะ มีนมเนาะ
มี
ครับ
แล้วก็
นม
มีน้ำ
ค่ะ
จริงๆแล้วทำได้มากกว่านั้นก็คือ
มากกว่านั้น
ที่มันเป็นของใช้ของพระภิกษุได้เลยค่ะ
อืม
อ๋อแล้วแต่ก็คือเป็นของที่พระภิกษุสงฆ์จะได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีในส่วน
หลังจากนี้
ฉันได้
ครับ
ค่ะ
ใช้ได้
ครับ
อืม
บางท่านเนี่ยจะไม่เป็นข้าวสารอาหารแห้งแต่จะเป็นของใช้เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นสบู่ไฟฟ้ายาสีฟันได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
เห็นแบบนี้หลายคนอยากจะไปร่วมกิจกรรมสำหรับงานตักบาตรเทโวโรหณะที่เกิดขึ้นเราจัดขึ้นวันไหนอย่างไรสถานที่ไหนคะเน้นย้ำหน่อยค่ะ
ก็ตรงนี้นะคะของเราเนี่ยจะจัดที่วัดวรนาถบรรพต2ส่วนส่วนที่อยู่บนเขากบนะคะตอนเช้าก็จะเจริญพระพุทธมนต์
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นการสวดก่อนเนาะการสวดการให้พรค่ะแล้วก็พระภิกษุก็จะเดินลงมาค่ะลงมาด้านล่างก็จะมาถึงด้านล่างเนี่ยจะประมาณ8
ครับ
โมงก็จะเริ่มใส่บาตรนะคะแต่ตอนด้านบนนะคะเราจะมีสักการะรอยพระพุทธบาท
ค่ะ ค่ะ
สักการะหลวงพ่อทองเกจิดังของนครสวรรค์แล้วก็พระบรมราชานุสาวรีย์พระยาลิไทยซึ่งเชื่อกันว่า ท่านเป็นผู้สร้างเจดีย์บนยอดเขากบ
ครับ
ค่ะแล้วด้านล่างเมื่อลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะใส่บาตรกันเสร็จในวัดเขากบเองก็ยังจะมีเจดีย์ซึ่งเชื่อกันว่า พญาบาลนะคะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นหลานเนี่ยสร้างไว้อีกหนึ่งเจดีย์เพราะฉะนั้นวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงเนี่ยจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับสมัยของสุโขทัยซึ่งชื่อเดิมของเขาคือเมืองปากพระบางค่ะ
อืม
ค่ะ
ในนั้นนะคะแล้วก็กลางคืนเนี่ยก่อนงานนะคะก่อนวันที่11ตุลาเนี่ยนะคะ10 9 10เนี่ยเราจะทำแสงสีเสียงด้านบนอย่าง
อ่า
อ๋อวันที่
สวยงาม
วันที่ 9 และวันที่
9 แล้ววันที่ 10
วันที่ 10 เนี่ยเราจะจัดไฟเต็มชุดรวมถึง11กลางคืน
10
นี่จัดไฟเต็มชุดวันนี้เองที่มากันนะฮะก็จัดเต็มกันเหลือเกินฮะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าให้ผู้ชมได้เห็นชัดๆเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เราบอกไปแล้วเรามีของที่เตรียม
ด้วย ค่ะ
ค่ะ
ตักบาตรแล้วเดี๋ยวเชิญไปด้านตรงกลางดีกว่าแล้วก็เชิญเราคนหล่อคนสวยนะถือไปด้วยแล้วกันฮะจะเหมือนว่า
อาเชิญค่ะ ทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
เราจะไปตักบาตรกันแล้วกันนะถือ
เชิญค่ะ
อืมค่ะ
ไปเลยครับไปตรงกลางกันเลยนะฮะ ครับผมเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นการแต่งชุดให้เข้ากับธีมกับกิจกรรมแล้วก็ประเพณีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
อ่า ใช่ครับ
สีสันสดใสมาก
นี่คือเป็นการแต่งกายของ
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมและก็ผู้นำขบวนค่ะ
อ่า
ในขบวนเรามี14ขบวนจะมีขบวนนางฟ้ามีขบวนเทวดาที่นำลงมาแล้วก็ยังมีรำวงย้อนยุคแล้วก็
ค่ะ มีลำวงย้อนยุคด้วย
อืม
มีกลองยาวด้วย
ครับผม
ค่ะ
ค่ะอันนี้ยังไม่รวมถึงพระที่นำลงมาก็มี99รูป
99 รูป
เพราะฉะนั้นคนที่จะใส่บาตรกับเราก็ต้องเตรียมของให้ครบตามนี้ค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
และการไปร่วมบรรยากาศของการใส่บาตรเนี่ยถ้าเกิดแต่งเป็นชุดไทยไปด้วยก็จะเข้ากับบรรยากาศนะถ่ายรูปมาสวยงาม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เราเชิญชวนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราเชิญชวนนะคะในฐานะคนปากน้ำโพเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็จะบอกว่าเมืองสีแควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรบาร์รสเด็ดปากน้ำโพเราอยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชนของสุโขนครสวรรค์
ครับ
แล้วก็คนใกล้เคียงนะคะมาร่วมบุญนะคะเขาเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วม
ค่ะ ตักบาตรร่วม
อืม
ขัน
ขัน
สร้างบารมีร่วมกัน
ครับ
ใส่ผ้าไทยใช้ถุงผ้าหิ้วตะกร้าถือปิ่นโตนะคะไปทำบุญพร้อมกัน
ให้เป็น
นี่มีเป็นคอน
นี่ค่ะ
สโลแกน
เซปต์เลยนะค
อ่า
ค่ะที่จังหวัดนครสวรรค์
ะ
ครับผม
นะคะวัดวรนาถบรรพตวันที่11ตุลานะคะอังคารที่11ตุลานะคะ
ค่ะ
แต่ครับผมแต่งงานที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรามีตั้งแต่วันที่
ตั้งแต่7 นาฬิกา เราเล่นไฟใช้คำว่า
ครับ
อ่
เล่นไฟตั้ง
เล่นไฟ
า
แต่9 10
90
10 แล้วก็11เต็มชุดค่ะ
การแสดงแสงสีเสียงใช่ไหม
ไม่มีแสงสีเสียงแต่เราโชว์ไฟให้
โชว์
จัดไฟ
ขึ้นไปสักการะได้เลยค่ะ
อ๋อไปถ่ายรูปกัน
มีการจัดไฟให้
ค่ะก็
ได้
ไปถ่ายรูป
ขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทมหาธาตุเจดีย์หลวงพ่อทองค่ะด้านบนได้เลยรวมถึงพระบรมราชานุสาวรีย์พระยาลิไทย
อ่า
อ่า
ที่อยู่บนยอดเขากบค่ะ
กลางคืนนะคะใครไม่รู้
อืม
ค่ะ
จะไปไหนนะคะก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศได้ก่อนที่ช่วงเช้าเนี่ยจะมาร่วมกันทำบุญนะคะอี
ใช่
ใช่ค่ะ
กสักหนึ่งรอบค่ะให้ท่านวัฒนธรรมเชิญชวนนะคะคนในพื้นที่เองหรือว่าคนที่อยู่จังหวัดรอบๆที่ยังไม่เคยตักบาตรเทโวโรหณะที่จังหวัดนครสวรรค์ไปร่วมกิจกรรมในปีนี้กันค่ะ
ก็อยากจะบอกนะคะว่านครสวรรค์ไม่ได้มีแต่ประเพณี ตรุษจีนเท่านั้นแต่เรายังมีประเพณีสำคัญของวันสำคัญอีกโดยเฉพาะนะคะการออกพรรษาของเรานะคะเราในเนื่องเทศกาลการทำบุญเทโวโรหณะของเรานะคะนครสวรรค์ไม่แพ้ใคร
ตรุษจีนค่ะ ค่ะ
นะคะสถานที่ของเราโออาสง่างามนะคะทั้งด้านบนเขากบและก็ด้านล่างเชิงเขานะคะก็อยากจะเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งก็คือใส่ผ้าไทยใช้ถุงผ้าหิ้วตะกร้าถือเป็นโต
ครับ
ไปทำบุญกับเราในประเพณีบุญออกพรรษาตักบาตรเทโวโรหณะวิถีไทยวิถีพุทธวันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2565 ณ วัดวรนาถบรรพตจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่ประมาณกี่โมงครับเผื่อผู้ศาสนิกชนที่เขาไปเนี่ยเขาจะได้แบบไปเตรียมตัวเตรียมพร้อมกันได้
7 โมงเราจะทำบุญเจริญพุทธมนต์เช้าที่ยอด
อืม
ค่ะด้าน
เขากบนะคะ
ครับ
บนค่ะ
ก็จะ ถวายสักการะนะคะพระยาฤทัยนะคะแล้วก็ถวายสักการะหลวงพ่อทองเกจิดัง
ครับ
ค่ะ
ของนครสวรรค์นะคะเมื่อทำพิธีทำบุญด้านเสร็จก็จะเดินลงมานะคะด้านล่างเนี่ยเริ่มที่8 โมงค่ะ
อืม
นะคะก็เราจะตั้งโต๊ะไว้ให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมกับเรา
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
คือเรามี
เรามีโต๊ะ
โต๊ะมีจุดบริการไว้ให้
มีจุดบริการค่ะ
ไม่ต้องขนกันมาเอง
ไม่ค่ะเตรียมมา
อืม
ถือแค่ข้าวของฉลอมต่างๆค่ะ
เฉพาะ ค่ะข้าวของไปเท่านั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถตอบรับเข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะคะเราก็จะแปะป้ายไว้ให้นะคะว่าหน่วยงานไหนจังหวัดไหนหรือใครจะมา
อ๋อแล้วแบบ
อา
ยาวมากค่ะของเราเนี่ย
นี้แจ้ง ที่ไหนอย่างไรก่อนได้ครับ
เข้าไปที่ Facebook หรือเว็บไซต์ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ได้เลยนะคะ
อืม ครับ
หรือติดต่อไปที่สำนักงานเราได้เลยนะคะ
อ๋อเผื่อว่าบางทีมากันเป็นกรุ๊ปมาเป็นคณะบริษัท
เป็นหมู่คณะ
ค่ะ
เอกชนภาครัฐต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แจ้งได้เราจะได้มีการบุ๊กที่ไว้ให้
แจ้งได้ ค่ะเราจะกันสถานที่ไว้ให้เลยเราตั้งโต๊ะไว้ประมาณ300ตัวนะคะเป็น่โต๊ะหน้าขาวปูผ้าให้เรียบร้อย
นี ค่ะ
อืม
แต่ถ้าหน่วยงานไหนไปเราก็จะเขียนชื่อติดไว้ให้ก็จะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยเราอยากเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เลยนะคะแล้วก็คนที่อยู่จังหวัดข้างๆของเรานะคะไม่ไกลนครสวรรค์ใกล้นิดเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ไกลนิดเดียวนะคะจริงๆแล้วเนี่ยบรรยากาศของเทศกาลแบบนี้ประเพณีแบบนี้เนี่ยเหมาะกับการไปทำคอนเทนต์มากนะคุณพิพัฒน์
ถูกต้องครับ ใช่
ค่ะ
ไปใส่เสียงแต่งชุดสวยๆชุดไทยสวยๆถือฉลอมแล้วถ่ายรูป
เนาะแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วดูบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับคือบรรยากาศสวยงามมากๆนะฮะเป็นพระพุทธรูปเนี่ยขออภัยครับพระสงฆ์
ค่ะ
ลงมาพร้อมกับเหล่าสาวงามเทวดานางฟ้าแบบนี้เลยนะฮะลงมา99รูปใช่ไหมครับที่ลง
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
มา
ใช่ค่ะ
นำขบวนด้วยเทวดานางฟ้าต่างๆเนี่ยนะครับสวยงามมากๆก็ไปถ่ายรูปไปเช็คอินกันได้และส่วนตอนกลางคืนเนี่ยขึ้นไปมีแสงที่จัดไว้อย่างสวยงามมองลงมาเห็นดาวในเมือง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ตอนกลางคืนสวยมาก
เราบอกว่าเรามีจุดชมวิว360 องศาบนยอด่เขา
นี
อืม
ค่ะ
กบค่ะ
ครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับไปพบกันได้นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะย้ำวันอีกทีนึงครับ
ค่ะ
วันอังคารที่ 11 ตุลาคมนะคะ 2565 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
พบกันที่เขากบ หรือเราเรียกกันว่าวัดวรนาถบรรพตนะคะ
ครับ
ค่ะ
พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
และวันนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมไปจะได้พบกับคนหล่อคนสวยแบบนี้ไหมฮะ
นี่แน่นอนคือดิฉันคิดว่าน่าจะเต็มงาน
เจอมากกว่านี้เจอมากกว่านี้แน่นอนค่ะ ค่ะ
คนหล่อคนสวยเต็มงานแน่นอน
เพราะว่า ขบวนนางฟ้าของเราต้องบอกว่ามีขบวนนางฟ้ามีขบวนเทวดามีขบวนรำวงย้อนยุคมีขบวนกองยาวแล้วนะคะ เรามีขบวนที่นำแห่มา14ขบวน
นี
โอ้โห
นะคะไม่ใช่
่
14 ขบวนเนี่ยเราได้รับความร่วมมือมาจากไหนอย่างไรอะครับ
น้อยนะ ค่ะ เราได้รับความร่วมมือจากภาคทุกภาคส่วนเลยค่ะในจังหวัดนครสวรรค์โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับเรา
ค่ะ
อืม
เราเรียกว่าเครือข่ายวัฒนธรรมนะคะเราจะมีตั้งแต่เสลี่ยงอัญเชิญพระปฏิมากรเปิดโลกนะคะถ้าใครอยากเปิดโลกเปิดดวงก็ให้ไปทำบุญวันนั้น
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วเราก็จะมีเสลี่ยงอัญเชิญรูปหล่อหลวงพ่อทองซึ่งเป็นเกจิดังนะคะแล้วก็จะมีรถบาทใหญ่
ครับ อืม
รถที่เราใส่บาทใหญ่ๆสำหรับเราจะโยนข้าวต้มลง
ใส่บาตรอันใหญ่ ค่ะ
อ๋อครับผม
ไปนะคะแล้วก็มีกองยาวมีการแต่งกายสมัยสุโขทัยนะคะแล้วก็มีขบวนเทวดาขบวนนางฟ้า
ครับผม
นำขบวนของพระภิกษุสงฆ์ของเรา
อย่างไรแล้วเชิญชวนไปร่วมบุญด้วยกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะสำหรับออกพรรษานี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณปรีชญาพรหมชู แล้วก็หนุ่มหล่อสาวสวยทั้งสองท่านนะคะ จากวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ที่มาส่งต่อกิจกรรมดีๆในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่
มากเลยครับ
ค่ะค่ะต้อง
ะ
แล้วไปเจอกันนะครับวันที่
ขอขอบคุณด้วยนะคะ
9 ถึงวันที่ 11 นะฮะ
11 นะคะค่ะ
ไปเจอกันครับที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้หมดเวลากันแล้วกับรายการห้องนั่งเล่านะครับเราทั้งหมดพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน ข่าวสารครบครันมาแบ่งปันใน สาระทุกวันมีให้กันใน 3 2 1 ข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่าทุกประเด็นที่มันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า